การที่ตำรวจจะทำงานได้นั้นนะครับ ตามหลักกฎหมายมหาชน บอกว่าหากไม่มีกฎหมายบัญญัติให้ตำรวจทำ นะครับตำรวจก็ทำไม่ได้ นะครับหากตำรวจทำนอกเหนือที่กฎหมายได้ให้อำนาจไว้ การกระทำของตำรวจนั้นก็จะมีความผิดฐาน ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายยามาตรา 157 ได้ นะครับดังนั้นตำรวจก็มีความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานนะครับจะต้องอิงหลักกฎหมาย ว่าอันไหนกฎหมายให้อำนาจทำได้กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจทำ และในส่วนหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาตินะครับได้บัญญัติให้ตำรวจนะครับมีหน้าที่ในการที่จะ ดูแลสังคมรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม นะครับจับกุมผู้กระทำผิดตามกฎหมาย นะครับ ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาตินะครับ ดังนั้นเนี่ย การทำงานต่างๆก็จะต้องอิงหลักกฎหมายพอสมควรนะครับพอสมควร อีกส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งการทำงานก็จะเป็นในเชิงรุกนะฮะในเชิงรุก ครับการที่จะป้องกันความสงบเรียบร้อยในชุมชน ในประเทศได้นั้นนะครับการทำงานของตำรวจมีหลายมิตินะครับมีหลายมิติ ส่วนหนึ่งก็มีสายตรวจนะครับสายตรวจเขตสายตรวจตำบล นะครับชุดชุมชนสัมพันธ์ ครูแด นะครับเข้าไปในชุมชน นะครับเข้าไปในชุมชนไปประสานงานกับชุมชนไปร่วมงานกับชุมชน อีกส่วนหนึ่งก็ มีหน้าที่สืบสวนนะครับสืบสวนก็คือการแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับแสวงหาข้อเท็จจริงเพื่อนำตัวผู้ทำผิดมาลงโทษเนี่ยคือการสืบสวน นะครับการสืบสวนก็มีทั้งสืบสวนก่อนเกิดเหตุสืบสวนขณะเกิดเหตุ สืบสวนหลังเกิดเหตุตัวนี้ก็สำคัญมากครับในการสืบสวน นะครับเพื่อที่จะป้องกันเหตุไปในตัวนะครับเช่นมีคนที่ นะครับมีคนที่ จะก่อเหตุวินาศกรรมนะครับการสืบสวนก่อนเกิดเหตุนั้นสำคัญนะครับเช่นการ ในชุมชนนั้นมีคนแปลกหน้าเข้ามาในชุมชนหรือไม่ นะครับมีการเคลื่อนไหวผิดปกติหรือไม่นะครับ มีข่าวสารต่างๆเนี่ยก็เป็นการสืบสวนก่อนเกิดเหตุ นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราทราบก่อนเราก็สามารถที่จะจับกุมก่อนดำเนินการก่อนที่พวกนี้จะ ก่อเหตุอันนี้ก็เป็นการสืบสวน ก่อนเกิดเหตุนะครับจึงสำคัญนะครับจึงสำคัญซึ่งประเทศไทยนั้นการทำงานของตำรวจนั้นนะครับมีการเข้าหาชุมชน นะครับแม้แต่จะเป็นตำรวจส่วนกลางก็แล้วกันแม้แต่จะเป็นตำรวจส่วนกลางนะครับเช่น ภาคภูธรจังหวัดหรือว่าสถานีตำรวจเนี่ยกฎหมายคือว่าเป็น ส่วนกลางนะครับแต่ว่ามาอยู่กับชุมชนมาอยู่กับส่วนราชการอื่นดังนั้นเนี่ยจึง ทำงานเข้ากับชุมชน เวลามีเหตุอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะรับรู้ข่าวสารพอสมควรนะครับในการออกหมายจับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับการทำงานของตำรวจก็มีส่วนสัมพันธ์กับชุมชน มีส่วนสัมพันธ์กับฝ่ายปกครองกับส่วนราชการอื่นนะครับโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่นต่างๆเนี่ยดังนั้นเวลามีเหตุอะไรก็เราก็ประสานการทำงานนะครับก็สามารถที่จับกุมอะไรต่างๆ ได้ ป้องกันเหตุได้พอสมควรนะครับส่วนที่การเล็ดลอดไปเราก็ดำเนินการจับกุมนะครับวันนี้ก็ ด้วยความปรารถนาดีนะครับจากเพจกฎหมายไฮเฮพันตำรวจโทแดน ใจหาญครับ